นี่ปล่อยเบรก
อ่าปล่อยเบรกอันนี้ปล่อยเบรก
Brake off. No,
เอ
no, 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 no,
นี่นี่
าปล่อยเบรกปล่อยเบรกแบบนี้ทิ้ง
no, no, no. Oh.
อ่าปล่อยไว้ทิ้งไว้
ไว้ค้างไว้แบบนี้
The second.
แล้วก็มือทางซ้ายผลักขึ้นไป
Axle on.
นี่เร่งความเร็ว
เห็นไหมล้อวิ่งแล้ว
วิ่งไปแล้วเห็นนะวิ่ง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 
อ่า
วิ่งไปแล้ว โอ
นี่ดูนั่นกิโล้ป่ะ
น่าจะใช่นะความเร็ว
หรือน้ำหนัก
Thirty, thirty
อ๋อนี่ปล่อยปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่ง
วิ่งได้แค่สามสิบ ไม่ ต้องเร่งแล้ว
kilometer per hour, thirty kilometer per hour.
ความเร็ว ได้แล้ว อย่าเพิ่งดึงเบรกนะ
อ่า
はい。
อย่าเพิ่งเบรกนะครับ
Perfect.
เดี๋ยวเราดูใกล้ถึงสถานียัง
The brake on.
อ่า
อ่าเกอร์ก็เบรก
On, brake on ね。
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆ
ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรก
あ、オッケーオッケー。うんうん。Stop, stop.
ดึง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่าค้างไว้ก่อน
Slow, slow, stop ね。
อ่าวิ่งช้าๆเห็นไหมใกล้ถึงสถานีแล้ว
<laughs> ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
Slow, slow, stop ね。
นะอ่าค่อยๆรอค่อยๆหยุดแล้วเห็นไหมครับ
นะวิ่งช้าๆวิ่งช้าๆ ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
อ่าใกล้แล
ใกล้แล้้
ว
วจะหยุดยังจะหยุดยัง
ほら、slow, slow, stop ね。
จะหยุดยัง โอเค
หยุดยัง
เอ๊ะหยุดละ
รอให้หยุดนิ่งๆก่อนนะ
อ่า
โอเค หยุดแล้ว
โอเค
Very good ね。